อ่ะต่อไปค่ะ
ผมไม่ลองอีกแล้ว
ใครส่งเสียงแจ้วแจ้วประโยคที่แล้วประโยคอะไรประโยคที่แล้วประโยคอะไร
อ้าวใครส่งเสียงแจ๋วแจ๋วเป็นประโยคอะไรคะ ใครส่งเสียงแจ๋วแจ๋ว มีคำว่าใคร โอ้คำถาม ผมไม่ลองอีกแล้วประโยคอะไรคะ ผมเอามาเปลี่ยนคำถามแล้วใครไม่ลองใครส่งเสียงแจ๋วนี่เป็นคำถามมีใครผมไม่ลองอีกแล้วคำว่าผมไม่ลองคำว่าไม่ประโยค ปฏิเสธนั่นเอง เอาให้ฟังนะ
หนูจ๋าหนูทำอะไรหนูทำยังไงอยู่กับใครละจ๊ะ ประโยคนั้นมีหลายลักษณะ ประโยคนั้นมีหลายลักษณะสังเกตสิจ๊ะประโยคอะไรสังเกตสิจ๊ะประโยคอะไร หนูชอบเล่นขายของ
ผมไม่ลองอีกแล้ว
ใครส่งเสียงแจ้วแจ้วประโยคที่แล้วประโยคอะไรประโยคที่แล้วประโยคอะไร
เอาละเก่งมากนะคะประโยคที่เราใช้พูดคุยกันก็มีสามประโยคด้วยกันเช่น หนึ่งประโยคอะไรคะ ประโยค คำถามเป็นประโยคที่ใช้พูดเพื่อ ถามเมื่อเกิดความสงสัยนะคะ คำที่อยู่ในประโยคคำถามมักจะมีคำว่าอะไรคะ คำอะไรเอ่ยอ่านพร้อมกันค่ะหนึ่งสองสามอย่างไร ฝึกอ่านค่ะ ทำไม หรือไม่ เท่าใด อะไร ไหน ใครคะส่วนประโยคที่สองก็คือประโยค บอกเล่านะคะเป็นประโยคบอกเรื่องราวให้ผู้อื่นทราบหรือตอบรับคำถามนั่นเองนะคะ ทีนี้มาดูประโยคนี้บ้าง ประโยคปฏิเสธ นะคะ เอ่อเป็นประโยคที่ใช้พูดเพื่อบอกให้ผู้อื่นทราบในการตอบ อะไรคะตอบปฏิเสธคำถามคะ ประโยคปฏิเสธนั้นจะมีคำว่าอะไรบ้างคะ คำว่า ไม่ ไม่ได้ มิได้นะคะอยู่ในประโยค นะคะ ทีนี้เรามาดูซิเอาทบทวนในเรื่องราวของ อ่านในเรื่องของประโยคกันบ้างนะคะอ่านในเรื่องของประโยค นะคะประโยคแบ่งออกเป็น นะคะสองแบบอีกแล้วนะคะก็คือ แบบที่หนึ่ง ประโยคสองส่วน ยังจำได้หรือเปล่าคะประโยคสองส่วนกับประโยคสามส่วน นะคะเอามาดูประโยคสองส่วนก่อนค่ะประโยคสองส่วนก็จะมี หนึ่ง ใคร ใครคือประธานนะคะ ทำอะไร อันนี้ส่วนที่หนึ่งใครคือประธานทำอะไรเป็นส่วนที่ สอง ทำอะไรคือแสดงกริยานะคะในส่วนที่สองนะคะในเรื่องของ ประโยคอ่ะยกตัวอย่างเช่น ใคร อะไรคะ ช้าง นะคะใครคือช้างช้างเป็นประธานของประโยคแล้ว ทำอะไร ทำอะไร วิ่ง ได้ใจความไหมคะ ได้ใจความช้างวิ่ง อ่าเขาบอกช้างวิ่งนักเรียนทราบแล้วช้างกำลังวิ่งและอันนี้เป็นโยคสองส่วนแล้ว นะคะ อันนี้ได้นะช้างทำอะไรล่ะช้างวิ่ง ทีนี้มาดูประโยคสามส่วนบ้าง ค่ะประโยคสามส่วนก็จะมี ใคร ส่วนที่หนึ่งเป็นประธาน ทำอะไรส่วนที่สองคือแสดงกริยา ส่วนที่สาม ทำแก่ใคร ทำแก่ใครเนี่ยเป็นกรรมแล้ว ใช่ไหมคะเป็นกรรมแล้ว ส่วนที่สาม คะ ลองดูซิ ประธานเป็นสัตว์และเป็นชื่อของใครคะใบโบกเป็นใครคะ เป็นช้างทำอะไรล่ะ แสดงกริยาประธานละ กิน ใบโบกกิน เราไม่ทราบแล้วใบโบกกินอะไร ใช่ใช่ไหมคะ ใบโบกกินนักเรียนก็สงสัยเอ๊ะใบโบกกินอะไรล่ะกินอ้อยกินกล้วย หรือกินสับปะรดก็ไม่ทราบต้องมีอะไรคะต้องมีกรรมนะคะก็คือกินอะไรเอ่ย กิน ดินโป่งเห็นไหมคะดินโป่งเป็นกรรมแล้วถูกเจ้า ใบโบกนั้นกินนะคะเป็นประโยคสามส่วนแล้วนะคะ นะคะสามส่วนอ่ะลองดูซิ อ่ะฝึกอ่านประโยคบ้างอ่ะฝึกอ่านประโยคนะคะอันนี้ใบโบกก็กินดินโป่งอยู่นี่เองนะคะเอาฝึกอ่านประโยคซินักเรียนคะ อ่านค่ะ ช้าง ลาก ต้นไม้อะไรเป็นประธาน อะไรเป็นประธานเอ่ยช้างลากล่ะคะลากเป็นกริยาและต้นไม้ก็เป็นกรรมนะคะ อะไรเอ่ย ช้าง สีดำ อันนี้ช้างสีดำคำว่าสีดำนั้นขยายอะไรคะ ขยายประธานให้ทราบว่าช้างตัวเนี้ย คะ ช้างตัวนี้ใช่ไหมอยู่ในป่าแน่ๆเลย คะ สีดำ นะคะ ชู แสดงกิริยาและชูอะไรเอ่ย อ่าไม่ประโยคนี้ยังไม่ได้ใจความช้างสีดำชูก็ต้องมีกรรมมารองรับคือง่วง ช้างสีดำชู ง่วง นะคะอ่ะ ทีนี้ อ่ะดูสิ อะไรเอ่ย ในภาพนี้มีใครคะ ภูผาเป็นประธานของประโยค แสดงกริยาอะไรคะ เปิด ภูผาเปิดนักเรียนได้ใจความไหมคะ ไม่ได้ใจความต้องมี อะไรคะกรรมออกมานะคะเปิดอะไรเปิดคอกให้ใบบัวใบบกออกมานั่นเอง ใช่ไหมคะ ทีนี้ดูซิ ในภาพมีใครบ้างคะ ภูผา แล้วใครคะ ใบบัวกับใบบัวเอาลองดูภาพ ภูผา ไม่กิน ไม่กินอะไรคะ ดินโป่งประโยคนี้เป็นประโยคอะไรเอ่ย ภูผาไม่กินดินโป่งเป็นประโยคอะไรคะ ใครทราบบ้างภูผาไม่กินดินโป่งเป็นประโยค ปฏิเสธมีคำว่าไม่อยู่ในประโยคค่ะทีนี้มาให้นักเรียนดูละ ฝึกกันคิด นะฝึกคิดฝึกตอบซินักเรียนจะตอบได้หรือไม่นะคะในเรื่องราวของประโยคในตอน ตอนอะไรคะ เพื่อนรู้ใจนะคะสังเกตประโยค ค่ะคุณนักเรียนฝึกสังเกตนะคะ สังเกตประโยคที่คุณครูกำหนดให้นะคะ เรามาตอบคำถามกันซิว่าประโยคเหล่านี้เป็นประโยคอะไรกันบ้าง นะคะเอาท้ายชั่วโมงแล้วนะทบทวนกันแล้วนะคะ ภูผาเปิดคอก ภูผาเปิดคอกเป็นประโยคอะไรเอ่ย เป็นประโยคอะไรคะ ภูผาเปิดคอกเป็นประโยคอะไรคะ ประโยคคำถามถูกหรือผิด ประโยคคำถามถูกหรือผิดผิดเพราะว่าเป็นประโยค บอกเล่านะบอกให้รู้เรื่องราวว่า ภูผากำลังทำไมคะภูผาเปิดคอกฉะนั้นประโยคคำถามใช่ไหมไม่ใช่ข้อความนี้ เป็นประโยคบอกเล่านะคะไม่ใช่ประโยคคำถาม ต่อไปค่ะ อ่านพร้อมกันนะหนึ่งสองสามอ่านค่ะ ใบโบกกับใบบัวไปไหน เป็นประโยคอะไรเอ่ย ใบโบกกับใบบัวไปไหนต้องการคำตอบฉะนั้นประโยคนี้เป็นประโยค ประโยค คำถามถูกหรือผิด ประโยคคำถามถูกต้องนะคะ ข้อที่สาม ภูผาไม่กินดินโป่งเป็นประโยคอะไรเอ่ย เพราะว่ามีคำอะไรอยู่คะมีคำว่าไม่คะประโยคปฏิเสธถูกต้องหรือไม่ ถูกถูกหรือผิดครับ ครับมีคำว่าไม่เป็นประโยคปฏิเสธนะคะถูกต้อง เอาต่อไปทบทวนอีกหนึ่งข้อ ดินโป่งมีรส เค็ม ดินโป่งมีรสเค็มเป็นประโยคอะไรคะ บอกเล่าบอกให้ทราบว่าดินนี้มีรสเค็มหาประโยคคำถามใช่หรือไม่ ไม่ใช่นะคะไม่ใช่นะคะ ต่อไป ข้อสุดท้ายละข้อสุดท้าย ใบโบกใช้หัวดันภูผา เป็นประโยคอะไรเอ่ย เป็นประโยคบอกเล่าถูกหรือผิด ถูกนะคะประโยคบอกเล่านะคะเอาละค่ะค่ะฉะนั้นวันนี้ค่ะเราเรียนรู้ในเรื่องราวของประโยคน่ารู้นะคะ ในแต่ละหนึ่งบทเรียนนะคะเราก็จะมีประโยค มาให้นักเรียนได้ทบทวนนะคะประโยคที่เราใช้กันใน ชีวิตประจำวันนั้นมีอยู่อะไรคะ แยกออกเป็นสามประโยคด้วยกันคือหนึ่งประโยค บอกเล่าต้องการให้ รู้เรื่องราวต่างๆความเป็นมาในชีวิตประจำวันสองประโยคคำถามต้องการคำตอบ แล้วก็ประโยคปฏิเสธก็คือเวลานักเรียนทำอะไรก็ตามถ้าหากว่าเราไม่ได้ทำนะคะเราก็ต้องทำไมคะปฏิเสธในการถามประโยคเหล่านั้นนะคะฉะนั้นวันนี้นักเรียนกลับไปอ่านทบทวนในบทเรียนเรื่องของ เพื่อนรู้ใจและนักเรียนจะได้ทราบว่าประโยคเหล่านี้มีประโยคอะไรบ้างนะคะเพื่อนำความรู้เหล่านี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันของเรานั่นเองนะคะฉะนั้นวันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะขอให้เป็นเด็กดีของคุณครูและของคุณพ่อคุณแม่นะคะพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ